สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ เข้ามาวัดเพื่อสิ มาเยี่ยมหลวงพี่ไดมอนด์นะคะพี่น้อง นี่คือโบสถ์ บริเวณ โอ้โห มหากุฏิหลวงพี่ โอ้ มาสาระ
มาจากอุดร
อุดรค่ะหลวงพี่
ไทยสุรินทร์สัญจรครับผม ไทยสุรินทร์สัญจรครับที่เคย ไลฟ์
มาหอด
ครับ
โอ้ ดีเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ฝนบ่ตกแห้ง
เพิ่งมาตกนี่ครับเพิ่งตก
ก็หลวงพี่เปิดห้องเอาผ้ากาบมา
อ๋อ
สวยครับ
เอาผ้ากาบมาถ้าเขาอยากถวายผู้หญิงจะถวายอย่าง
อ๋อ
ครับ
หัว
ผมก็เคยรับอยู่
<laughs>
โอ
เขาจะเกิดวันที่สามสิบก็เลยถือโอกาส
้ ว่างว่างเลยครับว่างว่างเลยครับ
วางได้เลยวางทั้งหมดเลย
วางได้เลยว่างว่างใส่ขาย
อันนี้เตียงนะคะ
น้ำขวดมันขาด วางวางตรงนั้นก็ได้
ว่างหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าถุงมันขาด
สาธุ ครับผมมีหลาย มาไก่อยู่เด้เนาะ
ค่ะ
มาไก่อยู่
มากัน
อากาศสิแวะไปทางมันแพงพุ่นเหรอครับบัดนี้
ค่ะ
ครับ
มื้ออื่นปิดวง
มื้อปิดวงมันมันนี่มาทางพี่ก่อนเพราะว่าใกล้สิฮอดวันเกิดแล้วค่ะก็เลยอยากมาทำบุญ
เนี่ย
อ๋อครับอยู่ดีมีแรง
กับหลวงพี่ <laughs> วันที่อีกสองสามมื้อเลยค่ะ
ครับ
วันที่สามสิบ มิถุนา
อืม วันจันทร์
ค่ะ ก็เลยว่าพะคุยกันว่ามา มาเยี่ยมหลวงพี่ก่อนเพราะว่ามือมือบวชบ่ได้มาเสียดายหลาย
ครับ
<laughs> แต่ว่าอั่นค้าขายติดงานมาบ่ได้
อืม
อ๋อครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ค่ะ ค่ะเพราะว่าค้าขายนำนะ
แม่นครับ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่หลายคนเพิ่นก็อยากมาเดะแต่เพิ่นก็ติดภารกิจติดธุระ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
ครับ
คิดว่ามันนั้นคนสิหลายแห้งน้ำแล้วก็เลย ถ้ามามือหลังก็ยังทันอยู่
หลายครับหลายหลายแรง ทางอั่น
<laughs> เป็นตาม่วนเนาะค่ะเนาะ
มาแม่นครับ อั่นซุมแม่แม่ซุมพี่พี่เพิ่นก็มา
ครับ
ไกลปานใดก็มาครับไทบ้านก็เต็มเลยครับผมเกือบเป็น
แม่นค่ะ
อืม
เบิดบ้านครับไป
อ่าพี่มาดแม่มาดก็ฝากความคิดฮอดมานำเด้อค่ะ
อ๋อครับผม
อยู่ใกล้กันอยู่อยู่ใกล้
<coughs> ยาก
ครับ
กับแม่มาดละ
<laughs>
ส่วนชวนมาอยู่เพิ่นติดวานกาอยู่ครับน้ำกำลังมา
แม่นครับอีแม่บ่ได้มา
ค่ะ
อืม
ผมก็อยู่เลาว่าเลายากอยู่
เลยว่า ฝากกราบพระหลวงพี่นำเด้อว่าซั่นบอกคิดฮอดหลายว่า
<laughs> เป็นจั่งใดหลวงพี่อยู่จั่งซี้
ก็
สงบเงียบดีบ่
สงบดีครับ
ชินบ่ค่ะย้านบ่จั่งนี้ถามอีหลี
บ่ครับบ่ย้านเดะ
อ๋อเคยเคยบวชเณรบ่ค่ะหรือจั่งใด
บ่เคยเลยครับอันนี้คือบวช
อ๋อ
อ๋อ
เทื่อแรกเลยบวชในครั้งแรก
บวชครั้งแรกเลย
อันนี้ใกล้บ้านหลวงพี่บ่ค่ะ
ในชีวิต ใกล้ครับ
อ๋อ
เป็นเป็นบ้านเกิดไหมครับหรือว่าบ่แม่น
ใช่ครับนี่คือบ้านเกิดเมืองนอนเลยครับ
อ๋อ
มัน
นี่ครับบ้านอีพ่อนี่ครับ
อ๋อบ้านบ้านพอไม้ไทยก็อยู่นี่ติ
ออกไปนี่ ใช่ครับนี่ครับออก
อ๋
อ๋อ
มาทางนี้จะเห็นเลยครับหลังใหญ่
โอ
อค่ะอื้ ม
แล้วคุณแม่ที่ว่าเสียนี่คืออาบรรจุอัฐิไว้ที่วัดนี้
มีครับอยู่ทางหลังโรงเรียนครับหลังนี้ครับหลังวัดนี่ครับ
อืมอ๋อก็
อืม
เพราะว่าอั่นหม้องนี้เป็นกุฏิของอั่นหลวงพี่ทางพู้นก็สิเป็นโรงเรียนอ่าเตรียมอนุบาล
เลยถือ ครับ
ค่ะ
ก็สิมาอยู่นี่ก่อนพู้นหลังหลังตึกโรงเรียนทางพู้นครับ
ครับอ๋อ
ค่ะอืม
อีแม่ก็อยู่หั้น
ถือโอกาสมาอยู่มาบวชให้แม่ครับดี
แม่น
เมื่อก่อนเห็นอ่า น้องฝ้าย
อืม
ฝ้ายนิรมนต์เพิ่นก็มา
แม่นครับพี่ฝ้ายก็มาเพิ่นเพิ่นกลับมาจากกรุงเทพเดะครับก่อนสิปิดวงเพิ่นก็เลยแวะมาถวายเพล
ค่ะ อื มค่ะ
มีหลายว่าครับที่ เอฟ ซี ที่ว่าหรือว่าเพื่อนในศิลปินที่มามามาหามามา
น่าจะมาวันบวชน่ะเยอะ
มามาแต่วันบวชหรือหลังหลังบวชมีมาหลัง
วันวันวันบวชนี่ศิลปินก็ส่วนใหญ่เพิ่นติดงานครับ
แม่นค่ะ
ก็สิมีแต่ผู้อั่นว่าง
อืม อืม
มื้อนั้นก็สิมีชมพู่
ค่ะ
ชมพู่สุภาวดี
อืม
อืม
อ้ายฮอดดี้พี่ป๋อมแป๋มก็มา
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
มาหลังบวชมาหลังบวชบ่
หลวงพี่หลวงพี่สึกมื้อใดคะ
มามื้อบวชเลยครับ
โอ้มาแต่มือบวช
มามื้อโอ้เสียดายเดะเนาะ
ใช่
<laughs> บ่เป็นหยังเรามามื้อใดก็ดีเบิดแหล้วเนาะค่ะ
อ่า
ครับ
หลวงพี่สิสึกมื้อใดคะ
ยังบ่ได้ฤกษ์เลยครับ
โอ้แต่
บวชจักมื้อคะนี่
บวชตั้งไว้สิบห้ามื้อ
อืมแต่ว่าถ้าถ้าไม่มีเรื่องก็อยู่ตลอดพรรษา
อ๋อบ่แม่น
โอ้ก็บ่ปานนั้นก็ยังสิบวชก่อนเข้าพรรษาอยู่เพราะว่าก็สิได้ไปเตรียมเข้าซ้อมเด้แม่นมันสิไป
<laughs> เดี๋ยวก็สิอันอันนั้นอีกเด้ค่ะ
อืม
ครับ
<laughs> เปิดฤดูกาลหยังอีก
เดี๋ยวประมาณวันจันทร์เนี่ยครับวันเกิดเนี่ยครับพอดีสิไป
อ๋อ
ยายเพิ่นก็สิมาถามหลวงตาให้ว่าได้ฤกษ์สึกมื้อใด
อ๋อค่ะ
อืม
ครับแต่ตั้งตั้งใจไว้ตอนแรกว่าสิบห้ามื้อนั่นล่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้หลวงตาเบิ่งฤกษ์ให้อีกเทื่อ
เพราะ
อืมฤกษ์งามยามดีมื้อใดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
บ่บ่อยู่เตลิดสักพรรษาให้ครบสักหน่อยบ่ครับเมื่อกี้
โอ้ กว่าสิเบิดพรรษาก็ออกงานพอดี
<laughs>
ครับ
บ่เป็นหยังส่ำใดก็ดีได้บุญเบิดค่ะ
โอ้ดีเนาะได้มาบวชถือว่าสุดยอดแล้วครับถือได้
จุดประสงค์ของการบวชนะคะ
อ๋อ อั่น อุทิศบุญให้อีแม่ครับ
อื
อืม
บ่ได้เฮ็ดบุญแจกข้าวเดะครับก็คือบวชให้อีแม่ครับผม
มค่ะ โอ้จั่งซี้ก็ดีค่ะ
แม่นครับถือเป็นช่วงปิดวงนำ
หลวงพี่
ถือว่าเป็นอานิสงส์แรงอยู่ครับได้บวชให้เพิ่นเนี่ยถือว่า
อืม หลวงพี่จักปีแล้ว
ปีนี้ยี่สิบสามครับ แต่ว่ายี่สิบสองอยู่ทันได้ฮอดวันเกิด
อ๋อ ยี่สิบสอง
วันเกิดก็ธันวาพู้นล่ะครับจั่งยี่สิบสามบริบูรณ์
อืม อืม
อืม บ่แม่นตัวเลขเด้อค่ะพี่น้อง <laughs>
ครับ
บอกบอกซื่อๆเด้อค่ะเด้อ
แล้ว
<laughs> ไปเบิ่งเอา
เอาไปเบิ่งเอาค่ะ
กิจกิจวัตรประจำวันหมายถึงว่าได้ต้องจำวัดดึกไหมครับอยู่นี่
ก็จำวัด ทำวัตรหรือว่าจำวัดครับ
เข้านอนจำเอ่อทำวัดเสร็จแล้วจำวัดหลังจาก
ใช่ครับ กับ
จำ
โอ้ สี่ทุ่มห้าทุ่มผมก็หลับแล้ว
อื
รับแล้วหมายถึงว่าช่วงนั้นก็คือจำวัดเรียบร้อยแล้วแล้ว
ม
ใช่ครับ
ตื่นไปบิณฑบาตตอนเช้า
อยู่นี่บ่มีบิณฑบาตครับ
อื
อ๋อ
จะเป็นญาติ
ม
ขอญาติมาถวายที่วัดเลยไม่ได้บิณฑบาต
ญาติมาถวายที่วัดเลย จังหันเช้าเลย
อันนี้เป็น
อืม
ครับ
วัดเป็นวัดบ้านหรือวัดป่าคะหลวงพี่
วัดบ้านครับ
อ๋อ
วัดป่า
อืม
วัดป่าแต่กี้น่ะมีอยู่ อั่น ทาง ทางพู้นครับ ทางในป่าเลยแต่ทีนี้เพิ่น
อ๋อ
อืม
ปิดไปแล้ว
ค่ะ
บ่มีคนอยู่ก็เลยมาอยู่วัดบ้านเบิด
เมื่อกี้เห็นเพิ่นว่าเพิ่นมาบวชนี่ก็มาจากอุดรบ่อีกผู้หนึ่ง
มาจากอุดรกัน
มา เอ่อ มาแต่อีกหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอเดียวกันนี่ล่ะครับแต่ว่า
อ๋อ
อืม
ไกลอยู่เดะ
อ๋อแต่ญาติโยม
ไกลอยู่
มา
ญาตินะจากอุดรมานั่น
อ๋อ
ครับ
เห็นเพิ่นว่าอีก
ส่วนใหญ่ก็มาบวชอยู่นี่ครับ
เห็นเพิ่นว่าอีกองค์หนึ่งมาจากอุดรอีกองค์หนึ่งอยู่อยู่กาฬสินธุ์นี่ว่าซั่น
ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็สิมาบวชอยู่วัดบ้านเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะหลายหลายบ้านเพิ่นก็สิมาบวชอยู่นี่
อืม แต่ก็เงียบดีแล้วเนาะค่ะข้างหลังเป็นทุ่งนากว้าง
แม่นครับ
ครับที่นี่ชั้นจักมือครับสองมือหรือมือเดียวครับ
<laughs>
สองครับเช้ากับเพล
สองมือ อ๋อ
เช้ากับเพล
น้องมอง
จังดีที่ได้ชั้นสองมือถ้าเป็นวัดป่ามันจะชั้นมือเดียว <laughs>
<laughs> มื้อ
แต่
เรา
เดียวจริง
แต่ฉันฉันสองสองมื้อก็อิ่มแล้วครับ
ๆค่ะ
อืม
อืม
เพราะตั้งแต่มาบวชนี่ฮอดฮอดบ่ฉันฮอดบ่ฉันข้าวอิ่ม
อ๋อ
อิ่มอิ่มเบิด
อิ่ม
บ่แม่นอิ่มทิพย์บ่ค่ะ
มื้อเบิดคืนเลย บ่บ่
อิ่มใจ
อิ่มอิ่มใจ
แน่ใจครับ
มันปลื้มมันปลื้มมัน
อิ่มบุญ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญก็คือสิ
จ้ะ
อืม
แม่นครับบ่บ่อยากหยังเลยครับรอบดึกก็บ่ค่อยอยาก
อืม อืมค่ะ
เมื่อกี้เห็นอยู่ที่โบสถ์ผมยังมันไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแม่นพระหลวงพี่ไดมอนด์คือว่าบุคลิกมันเปลี่ยนไปหลายอยู่ครับบุคลิกครึ้มแล้วก็แบบว่า
<laughs> ผมก็เป็นเราเป็นพระนะครับ
จาก
เป็นพระเป็นสำรวม
อืมเนาะ <laughs> ก็สุดยอดคือว่าเป็น แบบยังไงอะ คืออยู่ในผ้ากาสาวพัสหรือในจีวรเนี่ยก็เป็นอีกบุคลิกหนึ่งที่ดูสง่าดูเป็นคนอิ่มบุญนะ <laughs> เป็นผู้มีบุญ
<laughs>
สิอิ่มอีหลีครับ
อืม
ค่ะ
พ่อก็ บ่อยากหยังเลย
อืม
มีอันมีอันอ้ายไทบ้านเพิ่นก็เอาขนมขนมเอานมมาถวาย
อืม
ถวายให้ถวายเพลก็บ่ทันได้ฉันจักอันอยู่ครับจักจิ้มเต็มกุฏิอยู่เลยบ่ได้ฉันจักอย่างเลยครับ
อืม
อันนี้
โอ้อันนี้ของมาจากอุดรเนี่ยฉันให้เนเด้อครับจะไหนก็ต้องต้องฉัน
อ้าวได้ได้ครับแต่ว่าคือสิได้ฉันยามวันมื้ออื่นพู้นล่ะครับ
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละถ้ามือใดก็ได้แต่ต้องฉันให้นะจังน้อย
นี่เพิ่น
อันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแบบ
แต่ว่าอันอันนี้ฉันได้ครับ
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ฉันนอนได้เพราะว่าเป็นเป็นน้ำ
ค่ะ
อ่าครับ
อืม
นมนี่ก็ได้อยู่เนาะนม
นมก็ได้ครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ฉันเผื่อให้จะได้ส่งผลนั้นอันนี้ส่งมาให้เจ้าคนถวายนำ
ได้ได้ครับ ถ้าลางมื้อก็ให้
<laughs> เออ
<laughs> อืม
ขนมก็ฉันอยู่
<laughs>
มีอยู่ครับแต่ว่าขนมนี่บ่ค่อยฉันเดี๋ยวมื้ออื่นคือสิได้ฉันอยู่ครับ
อืมก็ที่ไม่ฉันก็จะทำ
ค่ะ
จะให้ แล้วแต่พระ
แบบแบบซองนี่จะเป็นแบบชงค่ะหลวงพี่
อืมครับ
ค่ะ
ไม่
ชง
สิบ่ได้ บ่ได้ยืมการะมอนหลวงพี่บ่
<laughs> เพื่อแบบว่าหิวจั่งซี้นะมันบ่แม่นชงได้อยู่บ่ค่ะตอนอ่าโอเคแต่ก็จะมียาแก้ไอแต่บัดนี้ยาแก้ไข้หยิบบ่ทัน
ได้ได้ครับได้
<laughs> ลืมลืมคาวจะมียาแก้ไอนำค่ะ
ครับผม
ขวดหนึ่งดอกหวา
ครับ
จ้ะ
บ่บ่ป่วยหรอกครับอยู่นี่
เอา
อืมบ่เป็นหยังแต่ว่าถวายเพื่อให้มันเป็นไอ้นั่น
เผื่อไว้ <laughs> อ่าเป็นอันนี้เพราะว่ายามเฮ็ดบุญส่วนมากสิมักถวาย
ให้
แม่นใช่ใช่ครับใช่
แบบนี้ค่ะ ว่า ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะอยากให้หลวงพี่
อืม
ครับ
พักผ่อนต่อซะ
ครับ
ได้ ต้องอ่า
อุ๊ย ซอง มีซองบ่ค่ะหลวงพี่หรือว่าบ่เป็นหยัง
ถวายสดได้มั้ย
สบายสุด
ปัจจัย ยศ
โอเค
สาธุอนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
ครับดี
เดี๋ยวขออนุญาตลาหลวงพี่ก่อนค่ะ
อนุโมทนาสาธุนำครับผม ครับ
หลวงพี่ให้พรเนี่ยนะ
โอ้ย
คนคนภาษาไทยก็ได้
<laughs> หลวง หลวงพ่อบ่บ่ต้องแบบว่าพิธีรีตองอิหยังมากมายดอกค่ะใกล้ๆสิฮอดวันเกิดแล้วก็อยาก
อืมครับผมครับ อ๋อได้ได้ครับได้ขอบคุณหลายๆครับอนุโมทนาบุญสาธุนำคนหลายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่มามาเยี่ยมมายามกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ใกล้ฮอดวันเกิดแล้วเนาะแม่เนาะก็ให้อยู่ดีมีแรงครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงค้าขายก็ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะค่ะ
รวยร่ำรวยเงินทอง
ขออนุญาตเอาคลิปไปลงด้วยนะครับแล้วก็
จ้า